เป็นหนึ่งเด้อ วันนี้แบตหมด
คืออยู่คืออยู่
เอ๊ะ
<laughs> โอเค เอาเรื่องมุมเอาเลย
เอาละครับตอนนี้ขึ้นเริ่มขึ้นมุมสูงแล้วครับ
นี่ครับ
ก็มาดูนะครับ
เอาภาพนิ่งไปด้วยเด้อ
โอเคครับ โตแล้วครับ เอาละครับ
ครับเบื้องหลังการถ่ายทำ โคกหนองนานะครับตอนนี้ก็ได้รับ การอนุเคราะห์จากภุมริน สตอรี่นะครับอันนี้มา บินมุมสูงครับอันนี้ อ๋อ
วันนี้นะครับเรา จะมารีวิวนะครับ โคกหนองนานะครับวัตถุประสงค์ของเราก็คือบินโดรน จาก
ตรวจ
บินโดรนจากไหน
ก็บินสำรวจจากดินที่ข้างบนครับ
บินสำรวจข้างบนครับว่าข้างบนนี้จะมีความสวยงามขนาดไหนโคกหนองนาชุดนี้สามไร่นะครับ
ก็อันนี้ก็เพิ่งลงงานได้หนึ่งวันครึ่ง นี่คืออุปกรณ์ หากินของเราครับก็
เออ
ที่ใส่ถุงก๊อบแก๊บอย่างนี้นะครับเพราะว่า ของพวกนี้มันก็สมควรที่จะต้องใส่ถุงแบบนี้ครับ
<laughs> มันมีกระเป๋าสวยตัว
อ๋อมันไม่เหมาะครับ
<laughs>
ราคาของมันมันต้องใช้กับถุงก๊อบแก๊บครับผม
ตอนนี้นะครับเราจะมาบินโดรนอีกครับเพื่อดูโคกหนองนานะครับ
ไม่ถือว่าเป็นรีวิวครับมาฝึกหัดครับ
มาฝึกหัดบินนะครับว่าถ้าตกก็ไม่มีน้ำครับแต่ต้นไม้นะครับรอบๆมีเยอะ
เตรียมไม้ไว้สอย
นะครับมันตกมันติดต้นไม้ไปแล้วนะครับตอนนี้เอาลงมาจากต้นไม้แล้วนะครับ
นี่ครับเมื่อวานที่ตัวนี้แหละครับที่ภาพสุดท้ายคลิปสุดท้ายที่มันหายไปจากจอนะครับ
นี่นะครับกล้องตัวนี้นะครับที่มันติดเมื่อวานต้นตราดครับยอดต้นตราด
ก็จะมาดูวันนี้ ไอ้พูดบ้าง เอ๊ะโยนว่าเดี๋ยวพูดบ้าง ไหน เริ่มเริ่มเริ่มเมื่อกี้สั้น ซ้อมเมื่อกี้เอากี่เริ่มสั้น
<laughs>
เดี๋ยว ไหนปัก
ขึ้นโชว์ครับ หนึ่งเด้อ พอดีแบตหมด
คืออยู่คืออยู่
เอ๊ะ
<laughs> โอเค อ่ะเรื่องมุมเอาเลย <laughs>
เอาละครับตอนนี้ขึ้นโค้งขึ้นมุมสูงแล้วครับ
นี่ครับ
เพื่อมาดูนะครับ
เอาภาพนิ่งได้ด้วยเด้อ
โอเคครับมุมสูงพอแล้วครับ เอาแล้วครับเอา ประมาณนี้
เบื้องหลังการถ่ายทำ โคกหนองนานะครับตอนนี้ก็ได้รับ การอนุเคราะห์จากภุมริน สตอรี่นะครับตอนนี้มา บินมุมสูงครับอันนี้ โอ้
มุมสูงแล้วครับ เพื่อมาดูนะครับ นะ โอเคครับมุมสูงพอแล้วครับ นี่นะครับ เออแล้วครับอ่ะ ดูครับมุมนะครับ มองจากบนไมโครครับโอ้โห สวยทีเดียวครับ เสียงตายครับ คุ้มค่าอาจารย์สามหรือเปล่าครับ โอเคครับผม เสียงเริ่มสั่นแล้วครับเริ่มกลัว นี่นะครับเป็นรูปหัวใจครับ บริเวณนอกๆครับ นี่นะครับดูนะครับอีกที่หนึ่งครับ ดูมุมล่างครับ นี่นะครับ โอเค โอเคครับตอนนี้ก็ขึ้นมาคืนแล้วครับ ภูภุมริน สตอรี่ครับตอนนี้ ลงทุนเหลือเกินครับ เสียวก็เสียวครับ โอเค มือไม่ว่าง มือไม่ว่าง แป๊บหนึ่งเด้อ นี่นะครับไอ้ซันนี่ ตัวนี้นะครับผมได้ขึ้นไปถ่ายรูปโคกหนองนาแล้วนะครับ ซันนี่ เอส วาย สองหนึ่งห้าสี่ครับ ทำงานเงียบทีเดียวครับ ยังไม่เข็ดครับมาลองใหม่ครับสถานที่จริงครับวันนี้ กับโคกหนองนาที่กำลังขุดเลยครับ อันนี้เป็นโครงการสามไร่นะครับ มีคลองไส้ไก่ด้วยครับ คุณนิวัฒน์กำลังเซ็ตกล้องครับ ครูภุมรินได้ขึ้นไปแล้วครับเมื่อกี้ ครั้งหนึ่งในชีวิตครับขึ้นแขนแมคโครครับ โอ้ ตื่นเต้นทีเดียวครับ เดี๋ยวค่อยมาดูภาพกันครับว่าภาพของครูภุมรินจะเป็นยังไงครับ ดูหน้าตาตื่นทีเดียวครับไม่รู้ภาพออกมาสั่นงงงหรือเปล่าครับ คอยชมครับ อ่าแล้วครับยังไม่เข็ดครับเรามา ชมการถ่ายทำโคกหนองนาสถานที่จริงครับ ตอนนี้โดรนเราขึ้นไปแล้วครับ ตกลงมาแล้วก็ชนแล้วครับตอนนี้อ่ะ อ่าแล้วครับขึ้นแล้ว โอเคครับประมาณนี้ก็โอเคแล้วครับดึงมาให้อยู่กันแล้วกันครับ ใช้ความสูงประมาณสิบเซนสิบเมตรครับ อ่าแล้วครับ นี่คือภาพเบื้องล่างครับนั่นคือภาพบนครับ นี่คือภาพแมคโครครับ นี่นะครับ ไม่เป็นไรอย่าให้แต่มันไปทางต้นไม้นะ การทำงานของโคกหนองนานะครับ ทำจริงครับโดยรัฐบาลครับ ผมเองก็ได้จองไว้สามไร่ครับ แต่ตอนนี้ ครับยังไม่ถึงคิวครับครั้งที่แล้วได้ได้คิวครับแต่ไม่มีใครไปอบรมครับผมติดสอบครับ ติดสอบนักเรียนนะติดให้นักเรียนสอบ ตอนนี้ก็เลยมารีวิวครับ ขึ้นไปแขนแมคโครครั้งแรกในชีวิตสั่นเหมือนกันฮะ นี่นะครับ นี่นะครับการทำงานของแมคโครครับ Sunny เอส วาย สองหนึ่งห้าครับ ดินตรงนี้จะเป็นดินทรายซะส่วนมากครับ ดินร่วนปนทรายครับโอ้โหครับลงไปแล้วครับ นกเอี้ยงเห็นแล้วครับเห็นโดรนแล้วครับ มาแล้วครับอ้าวถ่ายกูบ้าง เย่ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันครับเดี๋ยวเจอกันโอเคครับ ตอนนี้นะครับ โดรนตัวเล็กของเราครับกำลังทำงานแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ได้ครับอย่าให้แต่ไปหา อย่าให้แต่มันไปหาอะไรครับ หาต้นไม้ครับเอาลงได้นะครับ <laughs> ไปใกล้ๆแมคโครหน่อย ต่อไปภาพภาพบินใกล้แมคโครแล้วครับ ไม่รู้จะเจอแมคโครตบลงหรือเปล่าครับใครดูครับโดนน้อยสู้แมคโครครับ นี่นะครับไปถ่ายทำแมคโครครับ นี่เป็นภาพ จากโดรนครับเราก็ถ่ายโดรนทำงานกับแมคโครครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็อยู่กับหัวภูมิลีนี่แหละครับ ตอนนี้มองไม่เห็นครับ ได้มาได้ทุกเช้าแหละช่วงเย็นก็ได้มาทุกเย็นน่ะ
เดี๋ยวมาอัปเดตเช้าเช้าเย็น
เดี๋ยวให้มันลงนี้ก่อน ถ่ายรถแมคโครลง
ใช่
ตอนนี้มีรถถอยดินด้วยนะครับสำหรับโคกหนองนา ของใครนี่
ประธานสภา
ของท่านประธานสภาอบต เทพรักษานะครับ ก็ดีนะครับจะได้เป็นแหล่งถ่ายทอดให้ชุมชนที่ ต้องการโคกหนองนานะครับได้ลงทุนนะครับ นะครับเอาปูนขาวโรยแบบก่อนแล้วก็ค่อยขุดตามแบบนะครับ หลังจากนั้นก็ค่อยตกแต่งนะครับกองดินแล้วก็หินต่างๆนะครับนี่นะครับ แล้วก็ทำคลองไส้ไก่มาหากันนะครับ ขอบคุณพี่เขียวที่พามา